เจ้าสาวไฟฟ้า
สวัสดีครับผม
ไอ้พุ่ม
อ้าว
การใส่ก็หลับไฟฟ้าใส่กันแดง
เตียงเคลื่อน เตียงเคลื่อน <laughs> พบกับ
การใช้โทรศัพท์ไฟฟ้า
ShogunDrummer อีกแล้วนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งเสียงเจ้าจักหน่อย
คิมมาเร็วคิมมา
ฮะ
มาคิมมาเร็ว
ไปต้องใส่สมาธิ
ขิงมาแล้วเหรอ
โคตรเปียง
เมื่อคืนมาไป
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเสียลง
นี่แหละเดี๋ยวผมเจมวันจัดการเอง
โอ้ย
เออไอ้ทุกคนช่วยน้อง
ไม่ได้ไม่จับ
อย่าไปหาเหรียญกับมันเด้อ
บ่เจอ
เจ้าวัน
ว้ายดูอ่ะ
เจ้าคุยเจ้าขอคุยกับไอ้เจมันเป็นการส่วนตัวเลยเด้อ
ยังว่าเจ้าอ่ะ เจอบ่
เออ เจ็บเจ็บ
เออ
มาหาว้าย หาเรื่องกันนะว่าจะเอาจากไหนดี
อ้าวต้องไปถอดออกแล้ว
บ่ได้ถอดเว้ย
ที่พ้นพัดลมไปกันเด้อ
สวัสดีครับพบกับ ShogunDrummer อีกแล้วนะครับผม
มันอยู่เตียงมันห้องนั่นแล้ว
ของข่อยจะหายกว่าอีก
วันนี้นะครับ
ของไอ้ตัวเล็ก
เราจะมาดู
เดี๋ยว
หายกว่าของข่อยเด้อ
อืม
เราจะมาดูกระเทยฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมไว้
โอ้โหว่าไผกระเทยเฮ้ย
นะครับผมวันนี้นะครับ เนี่ย
พัดลมผมมีแล้วเดี๋ยว
ได้ตัวเล็ก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแผ่นกระบาล
อืม ฮะ
เอา
เดี๋ยวโดนแผ่นกระบาลโดยปัก เอานะครับเราก็จะ ขนพัดลมนะครับ
ขน
ก่อนสีขนนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปขนของขึ้นเตียงก่อนนะครับผมวันนี้
ขน
นี่เด้ใส่ซาผู้ใดนี่
เล็กเขาต้อง
ใส่พุ่น ใส่
ไอ้เล็ก
ฮะ
สายข่อยมันว่านั่น
ไปต้องดูบางไหนเล็ก
สายข่อยสายข่อยอุ้ย
ทางไหนก่อน
นี่เด้นี่เอ้า แม่นของตัววะบ่แม่น
บ่แม่น
เอาให้ชกคุณ
ใส่ใส่เอามา
ของจักกุล
เออนี่ดี
โอ้ย
อันนี้เขาว่าแม่นนี่
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่น
จะได้กับโมเมน
ไปหาเรื่องกันไปพวก
เดี๋ยวเอาซาวการ์ด
ไอ้โย
ฮะ
นี่ไป
มาแล้ว
ใคร
ไง
ใครล่ะ
ต้องพอแล้ว
ไอ้เจม
ตอนนี้กำลังหาเอา
เยี่ยมเดี๋ยวจังไดสิหาเรื่องกันจังไดดี
เล็กก็ต้องอยู่บางไหน
ปลั๊กไฟเอ้ย
เรื่อง
เลย
ระวังปลั๊กไฟเขาเด้อ
หยัง ในเข่งว่าในเข่งมันมาแล้ว แล้วประกอบกูบ่อยากเล่นน้ำบุเข่งแล้วก็ที่ดีให้จังไดบุ
แม่เพื่อนก็บอกว่าจะอยู่ฝั่งนี้มอสาม
โอ้ยจักแล้วคันเฮาบอกกยานซอยซอยหยังบ่ได้นะ
เพื่อนมันบอก ก๊อฟ
กูก็เบิดปัญญาแล้วล่ะ
บ่แม่ตัว
ก๊อฟ
ฮะ
ตัวไปนอนฟังไหน
อย่าถามว่าเขาขี่ฟ้องกันแล้วกันล่ะ
เบิด เบิดปัญญาเด้อกับเอ้ย
เอาบทปัญญาหาสายพานอะไร
น้องก๊อฟ
นั่งนั่งนั่งอันนี้ว่ามันใช่ตัวเล็ก
ก๊อฟ
ช่วงนี้ก็
ตัวนอนฟังไหน
เบิด
โตก็มีหน้าที่แต่ขามันอย่างเดียวเลยเหรอเพราะมันเฮ็ดหยังบ่ดีอะไร
อ่ะฮะ
น้องก๊อฟ
เดี๋ยว ลองลองเบิ่งไปก่อนเนาะอาเจม
ก๊อฟ ก๊อฟ
อืม
ต้องลองมึงคันมันเฮ็ดหยังผิดพลาด
เออเออ ตัวนอนฟังไหนก่อน
โตแล้วเป็นคนจัดการมันเองเพราะว่าเฮาเว้ากับมันบ่ได้
ฟังคุณเขาก็อยากนอนฟังคุณ แค่ใจดีเขาอยากนอนฟังคุณ
นะครับผม ช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้จะมีเด็กน้อยขี้เกียจง่ายมาพร้อมครับใช่
อ๋อ ใช่ละเอ้ยมันไฟซอดข่อยบ่นี่
เด็กขี้เถียงสิง่ายมาก
อ้าว
ช่วงนี้นะครับ กำลังสิขนของขึ้นเตียงอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะอาจารย์เจมส์
เดี๋ยวไม่ได้ได้หมอนเดี๋ยว
เดี๋ยวถือบ่ได้เมื่อยเพราะว่า
เขาอยู่ใกล้อะไรกันเขาอยู่ใกล้เลย
กำลังจัดเตียงคือกันครับตอนนี้
เออครับผมคือกันครับ ช่วงนี้ครับ เบื้องต้นกลัวเล่าหน
คนหนึ่งสายตาหายจะ
อู้
เอาดิ
เฮ้ยไอ้โชกุนนั่งนี่
ฮะ
เขาเห็นอยู่ได้
อย่าไปบอกมันเด้อ
เกียร์บนใต้เตียง
อืม
ใต้เตียงเจ้าแหละ
นะครับผมช่วงนี้
ก็เห็นเลยบ่เด็ก
นะครับ
เจ้าว่างไว้น้ำกระเป๋าเจ้าเอาไว้
ผมว่าสิซื้อหัว หัวซาดของซาวการ์ดมาอยู่โอ้
เจ้าเอากระเป๋าไป
ยจังเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเล็กงาน
ไรยังไรแนวครับ ช่วงนี้
แม่มันบานก็ได้ท่านี่วัน
เอ้า
เออ
คือแต่ว่า
ขอมันขาย เออเขาว่า โอ้ ได้ได้ไฟฟ้ามาหนีได้แล้วก่อนไปเงียวแป๊บเดียว
นี่หูฟังหูฟังครับเบิง
มานั่งนี้
ผมอยู่ข้างล่างแล้วผมก็สิเอาโยนขึ้นเตียงครับ
พง
เบิ่งครับ ช่วงนี้
ไอ้ตัวเล็ก
เด็กขี่เถียงสิมาแล้ว
ไปนั่งระเบียงกันไปกันเด้อ
โอ้ยเอาเลยเด้อพี่น้องเลย นาน โอ้ยบักเล็ก โอ้ตายแล้ว
อยู่ไสอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยรักก็ได้กันที่ดิ
อันนี้ก็เบิดแล้วเนาะพี่น้อง
ผมผมยังหัวขับยังจะยุ่ง จานแล้วหนึ่ง
ไอ้พุ่มเป็นโควิด หยอกเล่นเด้อไอ้พุ่มเด้อ
ฮะ
หยอกเล่น
เออ บางอย่างบางอย่างเขาบอกว่าสิเป็นอีหลีบ่ที่เฝ้าเรียนเด้อตอนนี้
อืม ฝากติดตามช่อง ShogunDrummer ด้วยนะครับผม
ตอนนี้เขากำลังหาพัดลมอยู่นี่
ทางเฟเอ่อทาง YouTube นะครับผม
พัดลมอยู่ใส่มือบ่เห็นนี่อยู่ใส่วะ
ดูความคืบหน้าครับ
ว่ามันเห็น
เตียงข้างล่างก็ยังไม่ปูเลยนะครับผมดู
โอ้
บัก
ต้องปูทำไมเท้า
บักก๊อฟมันยังไม่มาปูเลยนะครับ
เอาบ่กลับนะ
ก๊อฟครับผม
ก็เนาะ
ตอนนี้เตียงผมก็เปิดพัดลมเงียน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 อยู่ครับผม
แต่ผมยังว่าเปิดเลยครับ เมื่อไหร่
สตาร์ทสตาร์ทแล้วครับผมสตาร์ทเครื่องปั่นเอ้ย
นี่สตาร์ทเครื่องปั่นอยู่ข้างล่างนี่
เสื้อ ใส่ใส่ใส่เครื่องปั่นใส่บึง
เปิดยากแค่คุณ
ใส่ละ
การแจ้งก๊อป
ใส่ใส่ใส่ลองสตาร์ทดูกันนะ โอ้ล่ะเครื่องปั่นนี่หลีเด้อแล้วพัดลมตัวนี้คือดังแห้งเถอะ ดังแห้งบ่ค่อยเย็นอีกว่านี่ <laughs> นั่ง
พัดลมเหี่ยวเสียงอีก
แต่ก็ยังคนเอาพัดลมไปทอเลยครับ เออเอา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 พัดลมไปทอไอ้ล่ม
เอาผ่าเสร็จตัวเป่า
โอ้ยหอนไรพี่น้อง
เออ เออ
เบิ่งลีลาอาจารย์เจบอลขึ้นเตียงครับแน่ เบิ่งครับ
มึงเฮ็ดหยังคนก็เมื่อยไหม
เอามันบ่มีหยังลงอีก
ว่าไปสั่นครับพี่น้อง
อย่าบอกใครด้วยว่า บ่มีหยังลงก็เอาก็เอาเพลงลงก็ว่าพี่บอก
เออแมนอยู่
ช่วงนี้ผมสิหาเศร้าร้องเครื่องเสียงดีๆนะครับผมมาให้ฟัง
เดี๋ยวผมเสียวไหม
เชื่อ
ไอ้สอง
โอ้ย ตาย จัดของกันครับคือไปจัดของกัน เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่า ผมนี่ ผมนี่อยู่ทางล่างแล้วผมก็นอนเตียงข้างเทิงแล้วผมก็ต้องดึกของขึ้นขึ้นขึ้นเตียงเนาะ อาจจะเกิดความ
โยกเตียงให้มันหักไว้
อาจจะ เกิดความเสียหายในเอ้ย
นะ
เหยียบกล้องเศร้ากะ เหยียบกล้อง
อยากยังไม่อยากเนาะเออ
เอากับคนมันแนบไปเห็นเนาะ
แน่บ่เห็นกับโพดโพดไป คนตาดีอยู่บ้านผมไม่แน่บ่เห็นนี่ผมยังจังสอกระฟาดขาผมเด้
แม่นครับ
บอกว่าแน่บ่เห็นเป็นเศร้าไหม
คนเข้ากับไปเจ้าที่ดีครับ
เกิดมาคนเนาะคนติดฟาดขาจนได้
กดติดตามด้วยนะครับผมช่องโชกุนนะครับผมดัมเมอร์นะครับ อาจจะมีคลิปใหม่ๆนะครับผมมาให้
เปิดช่อง
เอฟ ซี
ร้านมาเนาะช่องยูทูบเพิ่น
แฟนๆได้รับชมกันนะครับ
ช่อง ยูทูบ ก็บ่ได้มาบ่ได้หยังก็แต่พอได้ใช้งาน
ช่องยูทูบช่อง ยูทูบ อาจารย์มันมั้งครับช่วงนี้
บ่เร็วเจ็ดคนเจ็ดคนแต่ว่าบ่มีคลิปลง
ของผมมีสามคน ของผมยังว่าท่านได้มีคนติดตามหลายๆอยู่ผมอยากสตรีมแห้งทีเดียวนี้ ฝากติดตามให้น้ำแน่ด้วยครับเด้อ แล้วแต่ครับอันนี้ก็ได้
แม่เราไปยังไม่ทันได้มีคนติดตามหรอกครับแต่เราต้อง
ยังแต่
พยายามแนะนำดูๆแล้วครับพี่น้อง
แล้วแล้วครับ เหลือแต่เอาหมอนกับผ้าห่มขึ้นไอ้เตียงครับ
แต่ผมยังมีหมอนนะครับแต่ว่าไม่ปอกหมอนครับพี่น้อง
มีไปครับ
บอ มีแต่หมอนเปล่าๆ
อิจฉาเด้คนมีหมอนแล้วเนาะ
เอ้าอิจฉา อิจฉาที่
<laughs>
อิจฉาคือกันเป็น อิจฉาเป็นยังเป็นยังที่ได้ใส่หัวเวอร์สันเด
เอา เอาหัวเว่ยกระดังดีได้อล่ะคอยคอยนี่เนาะคอย
เอา
คอยกัน
กะเฮาคือกันบ่ล่ะเอาอิจต่างคนต่างอิจฉากันและกัน
อ่ะ
เอาความชั่วแก้แค้นความชั่วบ่ด
สมัครีไล่ไหมล่ะวะสู
ฮะ
เดี๋ยวไล่เก่าเพิ่งไล่ไหม
โชคกันได้ไล่ไม่แล้ว
เป็นไรไปแล้ว ว้าย เป็นยังอีกแล้วเนาะบัดนี้
โอ้ยอย่างนี้ครับ
เบื้องเบื้องเตียงครับแบบหก ได้เก็บของเขาอันนี้ครับ
ไม่หรอกครับกองของอยู่ตีเตียงผมนอนสบายปานยัง
ตอนนี้ไม่ได้เห็นหมอน เราเข้าเสียพัดลมปั๊ม
เดี๋ยวเก็บของเข้าในกล่องกันได้พี่น้องเอ้ย
เปิดขาพัดลม
ว้ายเนี่ย ขออนุญาตที่ใส่คำว่าสุภาพ ก็ดาวไหมนี่ นี่นี่
แต่อนุญาตเก็บของใส่กล่องกันได้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อาจจะไม่หยอกกันไปในแง่กันไปนั่นนะครับผม
หยอกกันไปนั่งแย่ไปนั่งเพื่อ
เดี๋ยวสาวกาดเดี๋ยวสกาดผมยังไม่ทันได้ต่อเลยครับเพราะว่า ช่วงนี้มันแบบว่าจังใดล่ะมัน
เมื่อได้มาสิจัดรายการโอ้ลืมบอกท่านผู้ชมหลายๆคน ที่เบิ่ง
เดี๋ยวถามว่างๆว่างๆก่อนนะครับเด้อ <coughs> เดี๋ยวถามว่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิได้จัดรายการ
บางคนก็แชทก็ถามส่วนตัวผมนะครับว่าเมื่อได้สิจัดรายการอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
มีคนมาทักทักมาถามเจ้าอีหลีบ่
อีหลี
ฮะ
อีหลี
ผู้ใด
ก็สิแม่นตัว
เบิ่งซ้ายแบบฮุกครับเบิ่ง
ถามถามว่า เมื่อเมื่อใดสิจัดรายการอีกก็เลยบอกไปว่าเวลาว่างๆเวลาจังสิจัด
เขากระทาเขาบอกว่าสิทาบ่ล่ะ
บางคนก็เร่งนะครับให้ซุ่มผมจัดรายการไว้ไว้เพราะช่วงนี้ก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดเนาะ
เอาโอเคเดี๋ยวทาเดี๋ยวทากันเด้อครับผม
มีเพลงให้ฟังกันอย่างจุใจเลยครับพี่น้องตอนนี้
เนี่ยครับผม ความคืบหน้านะครับผม ความคืบหน้าของรถผู้ใดเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงนะครับเนาะ กะ
เดี๋ยวขอเพลงขอไว้ครับ ขออนุญาตขออนุญาตกล่าวชื่อนะครับ ตัวเสียลิขสิทธิ์บ่อย่าว่าหยังผมเด้อพี่น้องเว้ย
ยังครับ
นี่มาบอดโจสอเพลงไหมบ่ครับ
หัวนอกสมรส หัวนอกสมรสครับผมฝากติดตามน้ำแน่นะครับเด้อ
ครับครับครับ
นะครับ หัวนอกสมรสนะครับผม ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนอกเดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับผม สำหรับมื้อนี้โอ้ยอย่างแห้งอย่างแห้งเลย สำหรับมื้อนี้ ผมโชกุนนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวพอกันไหมครับผมบ๊ายบาย